สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราสานต่อกิจกรรม ปันน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 เพื่อช่วยเหลือแรงงานแคมป์ก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและมีมติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรามีคำสั่งให้ปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง และห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานในพื้นที่ทำให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้รับผลกระทบ โดยต้องกักตัวอยู่ภายในแคมป์ก่อสร้าง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา นำโดยนายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เข้ามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น และชี้แจงคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แก่ลูกจ้าง ผู้แทนบริษัทโมบิลิตี้คอร์ปอเรชั่นจำกัด และบริษัทแอบโซลูทแอสเซมบลีจำกัด มีลูกจ้างรวมทั้งสิ้น 230 คน
ครับในโอกาสที่ ในช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับในที่ไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาด อยู่ในประเทศไทย นะครับก็ ทำให้ผู้ใช้แรงงานหรือคนงานพนักงาน ได้รับผลกระทบ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของปัญหาดังกล่าว นะครับที่เกิดขึ้นกับ ผู้ใช้แรงงาน ในงานก่อสร้างนะครับจึงได้จัดให้มีโครงการที่จะช่วยเหลือ นะครับจากทุกภาคส่วน โดยนำของ เครื่องใช้อุปโภคบริโภคมา มอบให้กับ พนักงาน ของบริษัท My Mobility จำกัดซึ่ง มีลูกจ้างทำงานอยู่ ที่บริษัท Absolute ที่นี่นะครับก็ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทนะครับที่ให้โอกาส เรา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ฉะเชิงเทรา ได้ดำเนินการ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้ให้กับพนักงานครับขอบคุณครับ
กิจกรรมนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาภาระของพี่น้องแรงงานทุกท่าน และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารหรือรายงานข่าวประจำสัปดาห์ได้ที่โซเชียลมีเดียของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง Facebook เว็บไซต์ และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารดีๆกันด้วยนะคะ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน